สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ ถ้า ติดตามเนาะ
เนาะติดตามรายการลื้อโจหนา
ไล
วันนี้ตุ๊ข่อยเนาะ นายโยธิน คำแก้ว วันนี้ก็มาแอ๊บมาก๋อ ป้อหลวงใหม่เถิงนะครับเนาะ ต้านเป๋นอดีตป้อหลวงบ้านเนาะ บ้านดอนไจ หมู่ 5 ตำบลหย่วน อำเภอเจียงคำ จังหวัดพะเยานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาโจหนากับต้านเนาะ ก็จะมารบกวนต้านหื้อได้มาเล่าเนาะประวัติความเป๋นมา
แม่น
ก๋านตั้งบ้านตั้งจองของอันบ้านดอนไจ หมู่ 5 ตำบลหย่วนนี่ ก็ขอเจิญป้อลุงเล่าหื้อฟังแหน่เนาะ
ครับ ก็ขอสวัสดีแหมกำครับ ก็ในผม นายประเทือง กองมงคล หรือว่าใหม่เถิงนะครับ ก็เป๋นคนไตลื้อนะครับ ก็จาติเจื้อลื้อ ก็ลุกจากเมืองเจียงแขง อันนี้ก็อย่างวันนี้เนาะ
ครับ
ว่าโยธินก็ได้มาโจนมาอู้มาจ๋าว่าความเป๋นมาว่าในบ้านดอนไจเนี่ย ก็มาตั้งหลักตั้งฐานจะใด อพยพกั๋นมาจะใดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เดิม ปู่อีปู่อีหม่อนก็โลได้อพยพนะครับเนาะ จากเมืองแขง เมืองเจียงแขงนี่อยู่ไหน เมืองเจียงแขงนี่เดี๋ยวนี้ก็ อยู่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สมัยก่อนนี่ก็ อย่างเมืองสิบสองปันนานี่มันกินโขบแถวหลวงน้ำทาเนาะ หลวงน้ำทา เข้าไปถึงอันเมืองเจียงแขงทะลุ
แม่นแหมฝั่งของเมืองม่าน
เมืองม่านเนาะ เมืองม่านก็จะเป๋น
เมืองลิน เมืองยู เมืองวะ มันนี่แหละ
เมืองวะเนาะ เมืองยอง
เมืองลุย เมืองยอง มันนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่แถบไปตังพม่า
เป๋นหอคำเจียงแขงเนาะ ครับ เป๋นเจื้ออันบ่าของอันป้อลุงใหม่เถิงเขานะครับ
ครับ ก็เจื้อสายนี่แต่ละตี้ละแห่งก็เฮาก็มาจากมีไตโยนพ่อง ไตม้าง ไตแว่น
ไตหล้า
ไตหล้านะครับ
ไตพง
เนาะ ไตพง
เนาะ
อันนี้ก็มากั๋นหกปี้น้องนะครับ มาหกปี้น้องก็มีไผพ่องนะครับเนาะ เดี๋ยวก็
หมู่โยนนี่มีหกปี้น้องเนาะ
หกปี้น้องตี้มา
ตี้มาอันตั้งบ้านอยู่เนี่ย
ก็เปิ้นเล่ากั๋นว่า
เปิ้นเล่าว่าอันเนาะ
เล่าว่า เฮาก็มาฟังพอนี่เปิ้นว่าในปี พ.ศ. 2000 ในตี้เขียนกั๋นไว้ 2443 44 ก็ได้ประมาณ 120 กว่าปีแต่ผมว่าในความเป๋นมานี่แท้จริงนี่
ครับ
อาจจะมาก่อนนั้น
แม่นแม่น
ที่ว่าเก็บผักใส่สาเก็บขาใส่เมืองนี่มันจะมาปีพ.ศ. 2000
สักพัก2300สัก450นี่แหละปลุงที่เขาเอามาแล้วเออดีบ่ดีนี่2300 2330ปลายบองก็เอามาแล้วที่อันบานลุงเนื้อลงไตเนี่ยเอามาเจน ก้อนหนาเขาเนี่ยเอามาเจ้า
แล้วก็บางฉบับนี่ขึ้น
มันมาหลายจู
นั่นมาหลายจูบ
<laughs> มาหลายจูก็
ก็บางฉบับก็ 2445 46พองมาอยู่บ้านงาวพอง
แม่นแม่น อืม
ไปอยู่ตาฝ่าพอง
แม่น
หลังจากอยู่ตาฝ่าสมัยก่อนนี่ตาฝ่านี่เป็นเขตเมืองนานเนาะ
แม่นครับคือข้ามเมืองนานมาเลยเนาะพี่น้องเฮ้ย
ขึ้นกับเมืองนานบ้านงาวนี่
ครับแม่น
ไปถึงบ้านงาวเนาะ
เจียงของมานี่เนาะตั้งแต่เจียงของมาขึ้นข้ามเมืองนานหมด
มาถึง ขึ้นกับเมืองนาน ก็หกพี่น้องนี่ก็มีเจ้าปอปุดกองมงกุลนะครับ ก็เป็นปู่ของ ปอใหม่จันตาปอใหม่จันตาเป็นไผปอใหม่จันตาก็เป็นปอครับ
อ๋อ เป็นปอของปะลุงเนาะครับครับ
ปอลุงครับก็เป็นปู่ก็ คนที่สองก็เป็น เจ้าปอภูมิใจกองมงคุณ
เจ้า ภูมิใจ
ก็ไปอยู่บ้านโยน
อ๋อไปเป็นปอ
เนาะ ก็มีแน่เดี๋ยวนี้ก็มีแน่ที่เป็น เขียนประวัติไว้แต้มไว้
อ๋ออ๋อครับครับ
ที่เป็นแต้มไว้ ก็คนที่สามก็ ปอใหม่วงกองมงคุณอยู่บ้านเจียงบาน
อ๋อไปอยู่เจียงบานเนาะอ๋อ
เจียงบานอยู่เจียงบาน คนที่สี่ปอเถาคัดกองมงคุณ ก็เป็น ปอของ เป็นปอของปอจันตุ๋ยนี่นะจันตุ๋ยที่
ในการน่ะนะ
นี่แหละบ้านน้ำใจนี่แหละเป็นปอมอเป๋า
อ๋อดอนใจละ อ๋อเป็นหมอเป๋าแล้วเออ
มอเป๋าสมัยก่อนนี่
โอ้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 
ปอจันมีแน่
เป็นหมอ
การ ครับ
แพทย์โบราณเนาะลือเนาะ
ก็คนที่หาก็ เจ้าปออินตะกองมงคุณ ปู่ของ ปอเถาอุ่นเนี่ยปอเถาอุ่นนั่นลานกะละแม่นี่นะ
อ๋อเป็นหมอโยห้องเนาะ <laughs> เออ
มาโยมัน วันกันหมดแหละแล้วก็
วันกันหมดครับครับ
คนที่หกก็เจ้าปอทองทิพย์กองมงคุณอยู่บ้านธาตุ
อ๋ออันนี้ไปอยู่บ้านนะ
คำว่าเจ้าปอนี่มันเจ้าว่าเป็น เจ้าปอคอเล็กคอห้วยนี่มันใจนะอันนี้
แมนแมนแมนปัจจัย
อีบอก กับท่านผู้ชมผู้ฟังว่าคำว่า
เอาคำว่าเจ้านำนี่เนาะเออ
เจ้านำเจ้านำ
ก็เออ
คำว่าเจ้าไหม
อืม
เจ้าปอ
อืม
คำปอนี่ชื่อว่าปิ้นปอละ
อืม
ปิ้นปอเจ้าปอเจ้านำเนี่ย
เนาะแม่นนะครับ
แต่ว่าถ้าไผปิ้นใหม่ก็เจ้าไหมจันตา
อืม ยังปอของปะลุงเนาะ
ที่ห้องเจ้าอยู่แม่ก็
เนาะ
เจ้านางใหญ่
อืม
เพิ่นจะห้องกัน
เพิ่นเป็นโมโยเพิ่นมีซึบเจอเนาะซึบเจอตระกูล
ครับ ก็ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันมาเนาะมาตั้งหลักตั้งฐานก่อนนี้มาอยู่บ้านดอนใจก่อน
ครับ
ก็ หลังจากนั้นก็ไปเผียวทางไปสังก็สมัยนั้นหมู่นี่นี่ปิ้นป่าปิ้นแถวน้ำลาวแถวอำเภอเชียงคำนี่
อืม อืมครับ
ก่อนประวัติที่ พระเจ้า น่านที่
พระเจ้านานพระเจ้าสุริยวงศ์ผลิตเดชนะ
ใจ เพราะว่าพระเจ้านานนี่ก็ไปเตียวกวาดตอน หมู เจ้าไตลือละเนาะ
ลือลงมาเนาะคันเขาว่าเจ้าอัฏฐปัญโยเอาลงมาก่อน 2300อันเก่าเนี่ยฮันว่าอันนะแต่ว่าเฮาก็ต้องไปซื้อเพราะอันบ้านไผบ้านมันเนาะประวัติมันบ่เหมือนกัน
ก็อันที่เปิ้นแต้มไว้นี่มันปีพ.ศ. 2331พระบาทสมเด็จพระ
นะ
พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1
รัชกาลที่หนึ่งเนาะ
ก็มี
รัตนโกสินทร์
สังเหือน
เมืองนานนะ
อันนี้เจ้า อัฐวร
เออ
ปัญโย
อาถปัญโย
ใจเจ้าของนคร
เจ้าตัวเนี้ยที่ไปตุนแรกนะที่ขึ้นมาเอาน่ะ
เมืองนาน ก็ไปตีเมืองเจียงตุงไปกวาดตอนเจ้าไทยใหญ่ รัฐฉานประเทศพม่ากับเจ้าไตลือในแคว้น12ปันนานะครับอันนี้ก็
ลงมา
ถัดจากนั้นมาก็ปี ต่อมาปี 2336พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ทางการที่4ก็
และ แม่นแม่น
หือสัง เจ้าอนันตะ ตะวร อนันตวรผลิตเดช
ผลิตเดชนะ อืม
ผู้ครองนครนานนี่ไปตีคำหนึ่งไรก็
เมืองนาน เจ้าอนันตะ
นันตะเจ้านันตะบ่ท้องเนาะ
ครับแม่น
เจง ไปตีเมือง12ปันนาปรากฏว่าพอเจ้าเมืองเจียงลุงยอมสวามิภักดิ์
อืม
ยอมสวามิภักดิ์ก็ หน้าก็ได้กวาดตอนมาอยู่บ้านเงา ดอกสมัยนั้นนะ
ประวัติว่าเนาะ
สมัยนั้นไปอยู่บ้านเงาหลังจากนั้นปุ๊บพ.ศ.
เอามาไว้บ้านนาว
2413พระเจ้าสุริยพงษ์เนี่ย
ผลิตเดชพระเจ้านาน
ผลิตเดชพระเจ้านาน องค์ต้นนี้แหละที่ว่า
เน็ตตรงนี้เนี่ย
ตัวนี้แหละที่ว่าไปเอากวาดเอาตอนเอาเจ้าไตลือมาสุดท้ายจ่อยนี่นะ
อืม
ที่ว่าเจ้าไตลือที่มาอยู่แท็กตึงวันนี่นะพระเจ้าสุริยเดชนี่แหละ
เจ้าสุริยเดชมันมีเจ้าสมุนนำเนาะมันมีหนัง
เจ้า
เจ้าสมุน
สุริยพงษ์เดชแล้วเก่งว่าเจ้าไตลือเหล่านี้จะป้ากันอพยพกลับไปที่เมืองเก่า
เมืองสิบสองปันนา
12ปันนาก็ ไปอยู่ที่เมืองเจียงโมงเมืองนาน นี่คงจะเป็นองค์สุดท้ายละกะ ที่ว่า
แต่เขาบ่ฮู้แต่เขาว่ามันมีเจ้าสมุนนะให้มันเนี่ย เขาบ่ฮู้มันมาหลายรอบก็ลุง
นั่นนะมันแต้มไว้หลายตีเนาะเฮามันแต้มไว้หลายตี
เนาะเฮาก็บ่ฮู้แต่เอกสารก็เฮาก็บ่ฮู้เหมือนกันเนาะก็ต้องสืบจากอันบ้านเมืองไผบ้านไผบ้านมันเนาะเพิ่นก็จะมีประวัติโดยเฉพาะ
แม่น อันมันจะมีประวัติแต่ละที่มาเพิ่นจะแต้มไว้
เนาะ บางทีมันบ่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ
สังเกตพอละอันนี้ไอ ประวัติ อันนี้ก็หลวงน้ำทาอันนี้ประวัติคำตีเป็นตีเขาแต้มไว้แน่
อ๋อ อืม ครับครับครับ
มันบ่เหมือนกันเนาะ
เนาะ
อย่างก็อย่างวัดดอนใจ ที่เฮามาเริ่มตั้งนี่ก็แต่ก่อนก็เป็นวัดหน่อย
อืม เพิ่นฮ้องว่าวัดน้อยเนาะวัดดอนใจครับครับครับ
วัดหน่อย มัน ก็มากัน
มีหน่อยเดียวเนาะคุณหน่อยแสงหน่อยๆ
ก็มากันสี่หาหกครอบครัวเนี่ย
แม่น
มากันสี่หาหกครอบครัว วิหารหลังบ่เดียวนี่ก็เป็นหลังที่สามละ
โอ้ครับ
นี่หลังที่สามละ
ก็บ่งบอกอายุว่านานมันก็ได้เนาะ
หลังที่สามไทยว่ามันก็ปางมันหลังที่สี่ มาก็แป้งตูบกันเนาะ
เนาะแม่นเนาะ
แป้งตูบ
แม่น
ก่อนจะมาสร้างงาน วิหารเนาะก็แป้งตูบ แป้งตูบก็ หลังที่สอง ก็ดีใจอยู่อย่างหนึ่งว่าสมัยที่เจนปู่เจนหมอนนี่ ไปห้ามเอาพระเจ้า เพิ่นมีพระเจ้าถ้าว่า นักท่องเที่ยวหรือว่าไผจะมาพอมาก้อยมาปรารถนาว่าอีสังก็ เป็นที่ว่าพระเจ้าที่เลิกไปแล้วเป็น มาสมัยเดียวนี้ก็พระเจ้าขี้แช่ สังก็เป็นพระเจ้าแสนแซ่ ไปพอเฮาก็ได้ประดิษฐ์ไว้ที่ บุญเส้นพระประธานเฮา
อ๋อเอาไว้เนิบเนาะ
ไว้เนื้อใส่กล่องไว้เรียบร้อยหมด เอาได้ใส่กล่องใส่ซ้ำไว้เรียบร้อยหมดบ่หือ
เป็นพระเจ้าเก่านะครับเนาะ
ไว้พระเจ้าเก่า
เจนโจได้หุ่นนี่เนาะ
ก็เฒ่าตะเป็นปู่ของนี่แหละโอ้เราฟังว่าตอนเป็นหนุ่มนี่ งาม
เออ
งามเป็นอัน พระสิงห์สมัยเจียงแสน
โด
สมัยเจียงแสน เป็นสิงห์หนุ่ม
ก็หาพี่น้องว่างก็เขาได้มาเจียงคำก็เขามาแวะเพราะ
เขามาแว
ที่วัดดอนใจนี่เนาะ
ครับ
หนาโลตัสนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ใจครับ ก็ในด่าน
ได้เรื่องพระลุงเราเรื่องอันหอเจ้าเจียงแข็งแล้ว
หอเจ้าเจียงแข็งนะครับเนาะ
การถือผีเนาะ
การถือ
ของบ้านดอนใจเนาะ
ก็สำหรับหมู่ผมก็ยังวละฮีทอยนะครับ เรื่อง คือว่า เพิ่นก็เล่ากันมาประลับอันประลำประลาเนี่ยเนาะว่าเป็นสมัยก่อนนี่ การก่าการขายการเยเวกเยการ เฮาเยจะได้หือมันรุ่งเรืองก็ เอาติดตามลามตัวยเนาะเอาเจ้าฟ้านับถือเจ้าฟ้า
ครับเจ้าฟ้าเจียงแข็งเนาะ
เจ้าฟ้าเจียงแข็ง
ก็เป็นก๊กเป็นเก่าขกูลเนาะ
ใจ เอามาเป็น เก็บใส่ในใจ ว่าเฮานี่ฮักมักแป้งกัน เป็นกุศโลบายที่อย่างหนึ่งที่ว่าหนึ่งปีหนึ่งต้องปะกันข้างหนึ่ง
ต้องมาเลงเนาะต้องมาเลงเทวดาบ้านเทวดาเมืองเนาะพี่น้อง
ต้องมาเล่ง เทวดา เพอสังเพอว่าหือคุ้มครอง หือคุ้มครองหือรักษาลูกหลานแล้วก็เขาจะได้สืบ
เพิ่นเป็นบรรพบุรุษเฮาเนาะเนาะเป็นเนาะ
ใจ เป็นบรรพบุรุษบ้านเฮาว่า
ครับ
ถ้าว่า
เหมือนหอเหมือนจีนไหวอันบรรพบุรุษของเขาอะไรเนาะหรือเฮาก็เหมือนกันเนาะ
ใจ แม่น ถ้าว่า
เป็นเรื่องเทวดาบ้านเทวดาเมือง
ไต่ใดบ่ว่าไต่ลือไต่โยนไต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไต่ลาวก็ดีถ้าว่าเฮาบ่มีที่ว่าสิ่งผูกมัด
แม่นครับ
บ่มีสิ่งผูกมัดการ การวัฒนธรรมก็ดีการ ใจหายก็ดีการผูกมัด หมู่พี่หมู่น้องก็จะมีความรู้สึกกัน
มาอีเฮินหางเนาะ
ถูกต้อง
แม่น
1 ปีครั้งหนึ่งเขาก็นัดกันว่าเดือนนี้เด้อสำหรับ
เดือนไหนอ่ะตอนนั้นเปิ้นเลี้ยงกัน
ก็สมมตินี่ก็จะเป็นเดือน มิถุนาก็เป็นเดือน8
เดือน8หรือเนาะเดือน 8
นะ 8 เดือนเนาะ ต้องเหือนเดินออก
ต้องเป็นอันออกเนาะขึ้นเนาะไม่ออกเดินขึ้น
เอาออก เดินขึ้น เดินขึ้นนั่นแหละบ่ว่าขึ้น1 คำ 2 คำ 3 คำ
ก็เอาตามเลิกสะดวกด้วยเนาะในสมัยนี้เนาะ
เอาตามนั้น เอาตามสะดวก
เนาะ
แต่บ่มีว่าอัน1 คำพี่กินพี่2 คำพี่กินคุณเนี่ยเฮามี
บ่มี
เฮาจะเอาที่ว่า ถือว่า
เอาเลิกสะดวกว่าเนาะ
เลิกสะดวกว่า
ลูกหลานไปได้มาปะก็กินฮอนตะโมนกันเนาะ
เฮาบ่เอา ตรงกับวันศีล
เนาะแม่น
คำว่า อีว่าไปก็เรื่องยาวคำว่า
เอาไว้ปีหน้าปีในก็หามีก็จะได้เอารูปเอาวิดีโอมาให้พอเนาะ
ก็ จัดอยู่เฮา
ถ้าโควิดบ่มีเนาะเอากับพี่น้อง
เอากะ เฮา เอากับพี่น้อง
ไกลๆโมโยไกลๆกันเนาะ
ครับ หมู่โยไก่ๆนั่นแหละ
เจ็ดใหญ่ๆยังกูเจอบ่ได้อ่ะ
บ่ได้
<laughs>
ก็เหมือนกับ ไต้ลาไต้นี่ก็ ทุกไต้แหละมันปิ้นเคยอยากกันหมดแหละว่าเฮา
แม่นแม่น
ออกจากสายปุ่นมา
เนาะ
เฮาบ่ดีละบ่ดีลืมกันบ่ หือ อย่าง พ่อแม่พี่น้องที่ว่าเฮาบ่รักษาไว้ การแต่งตัวก็ดีเนาะ
ลือก็อีเสียงเนาะ
ลือก็ไอ้เสียง
<laughs>
บ่เดี๋ยวนี้นี่ ในการวัฒนธรรม ทุกที่อยู่ได้ย้อนวัฒนธรรม
แม่นแม่น
ถ้าเฮามีวัฒนธรรมนี่ต่างคนต่างจิตใจมันก็ อีละ
มันอีจางเนาะอีหายอีหาย
จางอีหายละต่างคนต่างอยู่เนี่ย
ครับแม่นละ
มัน ก็ขอหือว่ารุ่นเยาวชนก็ดี
ช่วยกันรักษาเนาะ
แม่นช่วยกันรักษา
เนาะอันนี้ปอลงเนาะปอลงมาถึงก็ค่อยฝากเหอเนาะเยาวชนลือเฮาตัวเนาะ
ใจ
แล้วก็กุนรุ่นใหม่ที่อันมีความสนใจในการในความเป็นลือเนาะโดยเฉพาะลือในประเทศไทยเฮา
ครับ ครับ ครับ
หรือเจียงคำเฮาก็เครื่องแต่งเครื่องหยองก็งามเนาะเพราะใส่ผ้าใส่โคเนาะ
ครับ ครับ ครับมันนี่การแต่งตัวเฮาจะไปอายนะครับ
เนาะ
เฮา เกิดมา จากเจอเคอหรือตึงวันนี้นี่ เฮาเสาะหาทบเขอหาหน่วยว่า หน่วยเฮาอยู่ที่ไหนพองเนี่ยตึงวันนี่เฮาติดตาม
แม่นแม่น
เฮาบ่เชื่อว่า อันนี้ลือไต้ละเนาะอันนี้ลือไต้เก่งแข็งเฮ้ยสู้คุณอยู่ละบ่ใจ เฮาลือเหมือนกัน
ต้องฮักกันเนาะกลมเกลียวกันแม่น
ต้องหักกันไว้ หักกันไว้ ขอฝาก
เนาะ
นะขอฝาก
ครับครับ
จะได้ก็ เฮานี่ถ้าว่าอยากจะมาแอวมา ต้องนะมาพอมาก้อย
ติดต่อมาได้เนาะติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้
แจ้งใน YouTube นี่ก็ได้ก็ว่าใน
ครับ
Facebook ก็ได้เนาะ
ครับ
ครับครับ
ก็จะมี ใน จาวไตลื้อของเฮานี่ก็จะมีการแสดงหลายอย่าง บ่ว่าจะปิ้นฟ้อนดาบฟ้อนเจิง บ่ว่าจะปิ้น การแสดงสิงโตนางนก
ตีกลอง ตีกลอง
ตีกลอง ตีกลองนะครับ อันนี้แหละเฮาก็จะได้
ก็มา จ่วยๆ กันรักษาไว้ แล้วก็เอามาอวดเนาะ พี่น้องตังหลาย
ก็กดผ่อว่าในติดตามเนาะ
ก็ฝากติดตามแด่เนาะ พี่น้องเอ๋ย
หมู่กลุ่มก็จะได้ส่งเสริมเนาะ
ครับ ครับ วันนี้ก็บ่มีสังหลาย ก็วันนี้ก็มารบกวนป้อลุงไหมเฮิงเนาะครับ เป็นอดีตป้อแก่บ้านเนาะ ก็วันนี้ก็อัน มาก่อมาแอบกันมาอีกก่อนเนาะ วันหน้าหามีกิจกรรมมีงานสังดีๆ ม่วนๆ เนาะ ครับ ก็ข่อยก็จักเอามาลงยูทูบ เอามาอันบอกเปล่าพี่น้องเนาะ ครับ ติดตามรับฟังเฮา วันนี้ก็ขอขอบคุณยินดี สวัสดีครับ